สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของคำบุพบทนะคะคำบุพบทเป็นคำหนึ่งเป็นหนึ่งในคำไทยทั้ง 7 ซึ่งเราเรียนมาแล้วจะเป็นหนึ่งในเรื่องของคำนาม 2 สรรพนาม 3 คำกริยา 4 คำวิเศษ 5 คำบุพบทนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องของคำบุพบทนะลูกนะคำบุพบทคืออะไร คือคำนำหน้าคำอื่นหรือประโยค เพื่อให้เกิดความต่อเนื่อง และได้ใจความชัดเจนยิ่งขึ้น โดยมีวิธีการใช้ดังนี้นะลูกนะคำบุพบทเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 4 นะคะ 4 ชนิดด้วยกัน ชนิดที่ 1 คือคำบุพบทบอกสถานที่ บอกสถานที่มักจะมีคำว่า ในบนใต้ ที่นอกใกล้ไกลริมเป็นต้นนะคะ เช่นเขาบอกว่าหนังสืออยู่ใต้ตู้ เขาวิ่งในอาคาร หนังสืออยู่บนโต๊ะพวกนี้นะคะ ถ้าเปรียบเหมือนกับภาคภาษาอังกฤษก็คือพวก in on at under อะไรพวกนี้นะคะลูกคือ preposition นั่นเองนะคะลูกถ้าคนที่เก่งภาษาอังกฤษนักเรียนจะทำตรงนี้ได้อย่างคล่องอย่างถูกต้องชัดเจน มาดูข้อที่ 2 ลูก <coughs> ชนิดที่2นะลูกเป็นคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของคำว่าบอกความเป็นเจ้าของมักจะมีคำว่าแห่งของ เช่นคำว่าเงินของฉันหาย สภากาชาดแห่งประเทศไทย ประเทศไทยมี พระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศประมาณนี้นะคะลูกชนิดที่3นะลูกชนิดที่3จะเป็นคำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องหรือบอกความประสงค์ มักจะมีคำว่านะลูกแก่แด่เพื่อต่อสำหรับด้วยทั้งโดยตามนะคะ เช่นดอกไม้ดอกนี้ขอมอบแด่คุณคำว่าแด่กับแก่ก็เหมือนกันนะลูกคำว่าแด่เนี่ยจะใช้สำหรับผู้น้อยมอบของให้กับผู้ใหญ่ แก่สำหรับผู้ใหญ่มอบให้กับเด็กหรือมอบกับ ที่อายุเสมอกัน เท่าๆกันจะใช้คำพวกนี้นะคะลูกนะคะ เพราะฉะนั้น คำบุพบท คำที่4นะคะชนิดที่4คือคำบุพบทบอกเวลาจะมีคำว่าเมื่อตั้งแต่จนกระทั่งแต่เป็นต้นเช่นเมื่อเช้ารถติดมากเขามาทำงานตั้งแต่เช้า คุณพ่อทำงานตั้งแต่เช้า จนกระทั่งเย็นนี่คือคำบุพบทบอกเวลานะนั่นคำบุพบทที่สรุปแล้วนะคะคือมี4ชนิดด้วยกันลูกบอกสถานที่บอกความเป็นเจ้าของบอกความประสงค์หรือต้องการบอก สุดท้ายคือบอกเวลานะคะบอกเวลาฉะนั้นทั้ง4ชนิดลูกใช้คำบุพบทให้ถูกต้องเดี๋ยวจะมีแบบฝึกให้นักเรียนทำแต่ก่อนที่จะทำชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องของคำบุพบทและประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะมาดูกันเลยว่าประโยคเพื่อการสื่อสารคืออะไรนะคะประโยคเพื่อการสื่อสาร นักเรียนมาเข้าใจคำว่าประโยคก่อนประโยคเป็นถ้อยคำที่อยู่รวมกันแล้วได้ใจความที่สมบูรณ์นั่นเองนะคะเราไม่ต้องมาดูว่าประโยคมีภาคแสดงภาคอะไรต่างๆเราเรียนรู้มาแล้วเพราะฉะนั้นประโยคเป็นถ้อยคำที่อยู่รวมกันแล้วได้ใจความสมบูรณ์แบ่งออกเป็น6ชนิดด้วยกันชนิดที่1คืออะไรลูก ชนิดที่1คือประโยคบอกเล่านักเรียนคงทำได้เนาะลุงเนาะประโยคบอกเล่าก็คือประโยคที่แจ้งเรื่องราวให้ทราบว่า เรา ทำอะไร อย่างไรหรือบอกว่าใครเช่น เมื่อวานคุณพ่อพาฉันไปเที่ยวชายทะเลฉันชอบไปเที่ยวสวนสนุกมากประมาณนี้นี่คือประโยคบอกเล่าต่อไปประโยคปฏิเสธประโยคปฏิเสธคือประโยคที่มีลักษณะบอกความไม่ยอมรับมักคำว่ามี ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ทำคือปฏิเสธนะลูกประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบเป็นเช่นเธอทำอะไรเธอจะไปกับฉันไหมเธอชอบทานนี้หรือเปล่าใครเอาอะไรของฉันไปประมาณนี้นะลูกประโยคคำถามต่อไปชนิดที่4ลูกชนิดที่4เนี่ยจะเป็นประโยคคำสั่งประโยคคำสั่งจะมี2ลักษณะนะคะควรพิมพ์ผิดนะสระอีเป็นไม้หันอากาศนะคะลูกมี2ลักษณะคือประโยคสั่งให้ทำคำว่าประโยคสั่งให้ทำจะมีคำว่าจงสินะหน่อยนะคะ เช่นอะไรลูกเช่นเธอจงทำการบ้านให้เสร็จนะ นั่งให้เรียบร้อยหน่อยสิทีนี้มาประโยคคำสั่งชนิดที่2ก็คือประโยคห้ามหรือสั่งไม่ให้ทำจะมีคำว่าอะไรลูก อย่าห้ามห้ามเดินลัดสนามอย่าเล่นในห้องเรียนเธออย่าส่งเสียงดังนะนี่คือประโยค คำสั่งชนิดที่2คือสั่งไม่ให้ทำนะคะ ข้อที่5ชนิดที่5คือประโยคแสดงความต้องการประโยคแสดงความต้องการคือประโยคที่มีใจความแสดงต้องการอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือมักจะมีคำว่า ต้องการปรารถนาประสงค์เช่นอะไรลูกนักเรียนอยากออกไปเล่นที่สนามฉันอยากไปเที่ยวโลตัส เพราะคุณพ่อต้องการให้ฉันเป็นคุณหมอเมื่อฉันเรียนจบแล้วชนิดที่6ก็จะเป็นประโยคขอร้องประโยคขอร้องนะคะประโยคขอร้องจะเป็นชักชวนหรืออนุญาตอะไรก็ตาม นะคะก็มักจะมีคำว่า กรุณาหยิบปากกาให้ผมหน่อย โทรช่วยไปพบคุณครูกับฉันหน่อยนะ เธอมาช่วยจัด ของกับเราหน่อยสิ ประมาณนี้ก็คือประโยคขอร้องนะคะ จะมีโปรดกรุณาว่าหรือจะมีคำท้ายว่าสิหน่อยหน้านะคะ คิดว่าคงเข้าใจนะลูกนะ เรียนเอาสมุดขึ้นมานะลูกนะสมุดขึ้นมาในชั่วโมงนี้ เราจะทำอยู่2อย่างคือคำบุพบทกับการแต่งประโยคนะคะ คือให้นักเรียนเนี่ยแต่งประโยค ทั้ง 6 ชนิด ชนิดละ 2 ประโยค เช่น ประโยคบอกเล่า 2 ประโยค ประโยคปฏิเสธ 2 ประโยค ประโยคคำถาม 2 ประโยค ประโยคคำสั่ง 2 ประโยค ประโยคแสดงความต้องการ 2 ประโยค และประโยคขอร้อง 2 ประโยคทำในสมุดนะคะ นี่คือ อย่างที่ 1 ที่ลูกต้องทำในสมุด อย่างที่ 2 เราเรียนมาแล้วในเรื่องของคำบุพบทนะคะคำบุพบทคืออะไร นักเรียนดูในตรงนี้เลยนะคะ ให้นักเรียนทำในสมุดเช่นเดียวกัน คือเขาให้นักเรียน เลือกคำบุพบทใช่ไหมลูก ให้เลือกคำบุพบทเติมลงในช่องว่างให้ได้ใจความเพื่อเหมาะสม เช่นมีคำว่าอะไร แต่ บน จาก โดย ของ ด้วย ริม ใน จน ตั้งแต่ ใกล้นะคะ มาดูข้อที่ 1 นกบินออก ออกอะไรลูก ออกอะไรคะ ออกจากรัง ก็คำว่าจากเติมลงไปนะคะ ข้อที่ 2 เธอไปทำงาน ไปทำงาน บุพบทบอกเวลาละ ไปทำงานแต่เช้าก็คำว่าแต่เติมลงไป พอทำได้นะลูกนะ ให้นักเรียนทำ แต่งประโยคทั้ง 6 ชนิดอย่างละ 2 ประโยค และลองทำคำบุพบทข้อ 1 ถึงข้อ 10 ตามคำที่กำหนดให้นะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ ลงมือทำเลยนะคะ ทำในสมุดนะคะลูก ค่ะ ต่อไปนะลูกในชั่วโมงนี้เราจะได้เรียนในเรื่องของการเขียนเรียงความด้วยนะคะ การเขียนเรียงความไม่ใช่การเล่าเรื่องนะลูก การเขียนเรียงความเนี่ย จะเป็นการสื่อความในการเขียน เช่น การเล่าเรื่องแสดงความคิดเห็นแสดงความรู้สึก หรือความรู้ให้ผู้อื่นรู้เรื่องและเข้าใจตามที่ผู้เขียนต้องการ โดยใช้ภาษาที่ถูกต้องไพเราะและสละสลวยนะคะ เรียงความเนี่ยจะมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่ 3 ส่วน คือส่วนแรกจะเป็นคำนำ ส่วนที่ 2 จะเป็นเนื้อเรื่อง ส่วนที่ 3 จะเป็นสรุป เวลานักเรียนเขียนเรียงความ นักเรียนเขียนเรื่องแล้วใช่ไหมคะ ย่อหน้าที่1เนี่ย ย่อหน้าที่ 1 จะเป็นคำนำ นักเรียนไม่ต้องเขียนคำว่าคำนำเลย ย่อหน้าที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของเนื้อเรื่อง ย่อหน้าที่ 3 จะเป็นสรุป แต่หรือว่าคุณจะมีหลายย่อหน้าก็ได้ แต่ว่าคำนำน่ะจะเป็นการเกริ่นให้ผู้อ่านรู้ว่าจะพูดถึงเรื่องนั้นในแง่ใด เป็นการนำผู้อ่านไปสู่เรื่องที่ผู้เขียนต้องการคือสมมติว่าเราจะเขียนเรื่องครอบครัวของฉันเนี่ยเราก็เขียน ให้ผู้อ่านน่ะ ไปสู่เรื่องที่เราเขียนต้องการนะคะ นะคะนี่คือการเขียนเรื่องคำนำคือการเกริ่นนำให้ผู้อ่านต้องการติดตามในเนื้อเรื่องของเรานั่นเองส่วนเนื้อเรื่องนะลูกเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการเขียนเนื้อเรื่องจะต้องประกอบไปด้วยสาระและเนื้อเรื่องที่น่าอ่านมากยิ่งขึ้นถ้ามีการใช้ภาษาที่มีเหตุผลก็เป็นความคิดของเราเองคือผู้เขียนเองมีจุดมุ่งหมายเด่นชัดและมีการลำดับความคิดนะคะลูกนะคะนี่คือการเนื้อเรื่อง สรุป ย่อหน้าต่อไปก็จะเป็นสรุปสรุปก็คือในการเขียนสรุปจะต้องสอดคล้องกับคำนำถ้าเขียนคำนำดีแล้วการสรุปต้องดีเพื่อให้ผู้อ่านรู้สึกได้ข้อคิดและประทับใจในตอนจบนะคะเพราะฉะนั้นการเขียนเรียงความมันจะมีอยู่3ส่วนประกอบองค์ประกอบ3ส่วนคือคำนำเขียนเกริ่นนำในเรื่องนี้ เนื้อเรื่องก็เขียนรายละเอียดจากที่เราตั้งชื่อเรื่องสรุปก็คือเราสรุปต้องให้สอดคล้องกับคำนำกับเนื้อหาที่มานะคะให้เขาประทับใจในการที่เราเขียนเรื่องนะคะและเพื่อเราจะติดตามเราตอนต่อไปนะคะอย่างเช่นนักเรียนจะเขียนว่า ครอบครัวของฉันนักเรียนก็ครอบครัวของฉันเป็นชื่อเรื่องหนูก็เขียนครอบครัวของฉันเป็นครอบครัวใหญ่อะไรแบบนี้ประกอบด้วยอะไรในเรื่องนักเรียนก็คาเขียนรายละเอียดทั้งหมดสรุปหนูจะทำอะไรให้กับครอบครัวมีความประทับใจครอบครัวของเรามีความสุขมากน้อยแค่ไหนหนูก็เขียนสรุปไปนะคะเดี๋ยวเราจะลองมาให้นักเรียนลองทำกันไม่ใช่การเขียนเล่าเรื่องนะลูกเพราะฉะนั้นจะต้องมีการเขียนเรียงความจะต้องมีลักษณะการเขียนเรียงความที่ดีเป็นอย่างไรนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะลูก ดูลักษณะของเรียงความที่ดีนะคะมีหนึ่งรูปแบบถูกต้องคำว่ารูปแบบถูกต้องจะต้องมีคำนำเนื้อเรื่องสรุปนะคะ2การลำดับความดีต่อเนื่องไม่วกโปะไม่วกวนไม่เขียนวนไปวนมาไม่เขียนคำซ้ำซ้ำก็ละก็ละก็ละก็อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะก็คือไม่เขียนวกวน3เนื้อหาจะต้องชัดเจนลูกตรงกับชื่อเรื่องหรือแนวคิดของเรื่องนะคะนักเรียนต้องเขียนให้ตรงกัน 4. การใช้ภาษาถูกต้องตามหลักภาษาไทยชัดเจนและสละสลวยจะใช้สำนวนสุภาษิตก็ได้หรือจะใช้บทร้อยกรองที่นำมาใช้ประกอบเนื้อเรื่องสอดคล้องกันก็ได้นะคะจะจบด้วยสำนวนสุภาษิตจะจบด้วยบทร้อยกรองก็ได้หรือคำนำคุณจะเป็นสำนวนสุภาษิตหรือจะเป็นบทร้อยกรองก็ได้แต่ว่าเวลาเนื้อหา จะต้องเป็นไงเนื้อหาหรือเนื้อเรื่องต้องขยายความให้ชัดเจน5เลยค่ะลูกการให้ข้อคิดเห็นหรือแสดงความคิดเห็นมีลักษณะสร้างสรรค์หรือแปลกใหม่นะคะทั้ง5ข้อนี้เป็นลักษณะของเรียงความที่ดีนักเรียนต้องจดจำไว้เลยว่าเรียงความที่ดีมีอย่างไร1 2 3 4 5นะคะ เดี๋ยวควรจะให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูว่าแบบฝึกหัดของการเรียงความ โดยให้นักเรียนเนี่ยทำเครื่องหมายถูก หน้าข้อที่ถูก แล้วก็ทำเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ผิด มาดูกันเลยนะคะ ลูกมาดูกันเลยนะคะ มาดูเลย ข้อที่1นะคะ ข้อที่1เขาบอกว่า เรียงความเป็นการเรียบเรียงข้อความให้เป็นเรื่องราว เพื่อแสดงความคิดโดยใช้ภาษาที่สละสลวย ถูกหรือผิดลูก เพื่อแสดงความคิดเป็นการเรียบเรียงข้อความเพื่อแสดงความคิดโดยใช้ภาษาที่สละสลวย ถูกหรือผิดคะลูก ถูกหรือผิดคะ ครูวันเฉลยให้3ข้อนะ ข้อที่1ถูกต้องค่ะ เขียนเครื่องหมายถูกลงไปเลย ข้อที่2องค์ประกอบที่สำคัญของเรียงความมี3ส่วนคือ คำนำ เนื้อเรื่อง สรุป ถูกหรือผิดคะลูก ถูกค่ะ ถูกนะคะ ข้อที่3ลูกข้อที่3คำนำเป็นการเริ่มต้นเพื่อให้ผู้อ่านเกิดความประทับใจในเรียงความนั้น จริงหรือเปล่าลูกถูกหรือผิด ถูก ถูกค่ะ ข้อที่4ถึงข้อที่10นักเรียนลงมือทำเองเลยนะลูกนะ ข้อที่4จะเขียนเรียงความได้ดี ต้องการวางโครงเรื่องไว้ล่วงหน้า เรียงลำดับเหตุการณ์และความสำคัญจริงไหม เราต้องมีการวางโครงเรื่องไว้ล่วงหน้าไหมลูก เรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลัง เขียนโดยไม่วกวน ถูกหรือผิด คิดเองนะคะ ข้อที่5การสรุปโดยการแทรกข้อคิดที่แปลกใหม่ เป็นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติ เพราะจะดึงความสนใจจากผู้อ่านไป ถูกหรือผิดลูก ถูกหรือผิดเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัตินะ ไม่รู้นะลูกทำเองนะ เดี๋ยวขวัญค่อยเฉลยนะคะ ข้อที่6ส่วนที่ขยายความจากคำนามเราเรียกว่าสรุป ขยายความจากคำนามเราเรียกว่าสรุป จริงเปล่า จากคำนามก็คือเนื้อเรื่องหรือว่าสรุปลูก ไม่รู้สิ 7เนื้อเรื่องอาจมีหลายย่อหน้าขึ้นอยู่กับเรื่องที่จะเขียน ใช่ไหมคะลูก มีหลายย่อหน้าไม่จำเป็นต้องมี3ย่อหน้านะคะลูกไม่จำเป็นนะคะ ต่อไปลูก ข้อที่อะไรลูก ข้อที่8การเขียนเรียงความอาจมีการนำสุภาษิตมาประกอบเขียนได้ถูกหรือผิด ข้อที่9การเขียนเรียงความต้องใช้ความสามารถในการเขียนเป็นอย่างยิ่ง ใช่ไหมคะ ไม่รู้นะคะ ข้อ10การตั้งชื่อเรื่องต้องเป็นจุดรวมที่สำคัญของเรื่องความที่จะเขียน ตั้งชื่อที่น่าสนใจ และเสร็จแล้วก็เกริ่นคำนำแล้วก็เนื้อเรื่องสรุปเป็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องความที่การเรียงความที่ดีถูกต้องหรือไม่นะคะ10ข้อนักเรียนลงมือทำเลยค่ะลูก สุดท้ายเลย ให้นักเรียนเขียนเรียงความนะลูกความยาวไม่เกิน 7 บรรทัด โดยเขียนตามรูปแบบของเรียงความ โดยให้หัวข้อว่าครอบครัวของฉันลงในสมุดนะคะ เขียนเรียงความไม่เกิน 7 บรรทัดนะลูกนะ เพราะฉะนั้นไม่เกิน 7 บรรทัดหมายความว่าไง ให้ 7 บรรทัด 8 บรรทัด 9 บรรทัด ก็ควรจะดูและควรไม่ตรวจ ควรจะตรวจแค่ 7 บรรทัดนะคะ เป็นการฝึกเขียนตามคำสั่งลูกนะคะ โดยใช้หัวข้อครอบครัวของฉันนะคะทำในสมุดนะลูกทำเสร็จแล้วก็ส่งนะคะทำเสร็จแล้วส่งค่ะ